ปีนี้นะแม่แอนจัดแล้วก็น่าจะแบบเอ้ยคนไทยน่าจะรู้ก็อ่อมอยู่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าผิดหวัง
กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มีอะไรให้ตัวนางงามได้โชว์อ่ะมันมีแค่ยืนเฉยๆ
อ่า
ความพลิ้วไหวของชุดเราก็ไม่เห็นอ่ะบางคนก็แค่สะบัดอยู่ตรงเนี้ยมันจะไปเห็นอะไรได้เลย กรี๊ดลั่นบ้านเลยเราก็แอบเฟลนิดหน่อย แค่เราแบบว่าดูที่บ้านอ่ะเรายังตกใจเลยอ่ะแต่ว่าน้องอยู่ตรงนั้นน้องก็ถือว่าควบคุมสติตัวเองได้ดี อ๋อหนูได้ทันดูนี่ด้วยชุดประจำชาติเพราะว่าตอนนั้นแต่งหน้าอยู่กรี๊ดลั่นบ้านเลย
เออ อืม
ก็ เราก็แอบเฟลนิดหน่อยในเรื่องของแบบ การเตรียมตัวเราก็เตรียมตัวไปกันพอสมควรใช่ไหมพอเราไปถึงนู่นเราก็ไม่อยากให้มันเกิดอะไรผิดพลาดแต่ในเมื่อมันเกิดแล้วแต่น้องก็ยังคุมสติได้อยู่เราก็ต้องให้กำลังใจน้องแค่เราแบบว่าดูที่บ้านอ่ะเรายังตกใจเลยอ่ะแต่ว่าน้องอยู่ตรงนั้นน้องก็ถือว่าควบคุมสติตัวเองได้ดีที่ยังไปต่อได้หนูในความคิดหนูนะอาจจะเป็นเรื่องของการขนส่งบางทีพอมันขนส่งมันย้ายบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเกิดทำให้ หักหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายมากขึ้นเราก็ไม่รู้ไงว่าบางทีไอ้เรื่องหักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้แล้วน้องอาจจะ recheck แล้วก็ได้พอไปถึงตรงนั้นอ่ะพอมันมีการแรงเหวี่ยงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหัก โดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คิดว่าถ้าโชว์แรกอ่ะมันจะมีการเตรียมตัวอยู่แล้วพอสมควรมีเวลาพอสมควรยังไม่ต้องแบบไปซีเรียส แต่เราซีเรียสเรื่องการที่เขาจัด pattern เวทีดีกว่า
เออ
มันค่อนข้างที่จะแบบว่าผิดหวังน่
อะยังไงเรา
เออ
าผิดหวังเหมือนกันที่ หลายๆประเทศเนาะที่เขาแบบเตรียมตัวมาเพื่อที่จะมาประกวดมาเดินมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นและได้ represent ประเทศตัวเองได้ represent ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แอบผิดหวังตรงนี้ที่ มันไม่ได้มีอะไรให้ตัวนางงามได้โชว์อ่ะมันมีแค่ยืนเฉยๆอ่ะมันความพลิ้วไหวของชุดเราก็ไม่เห็นอ่ะบางคนก็แค่สะบัดอยู่ตรงเนี้ยมันจะไปเห็นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าการกฎเกณฑ์การตัดสินของเขาคือยังไง
อ่า
พี่ก็เคยบอกว่าแบบแกงอ่อมอะไรเงี้ย
ก็อ่อมอยู่
เราดูก็รู้สึกออก
ใช่ก็อ่อมก็แอบเสียดายการ จัดประกวดครั้งหนึ่งเนาะมันพอมันเป็นเวที Miss Universe อะมันจะมีความคาดหวังแล้วก็มีความยิ่งใหญ่อยู่ในนั้น
อืม อ่า
ซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะถดถอยลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยปีนี้นะแม่แอนจัดแล้วก็น่าจะแบบเอ้ยคนไทยน่าจะรู้ feel อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะเป็น
กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
organize ฝั่งนู้นอ่ะเราก็ไม่รู้อีกอะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่วงในหนูสัมภาษณ์อะไรมากก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวโดนกระเทยด่า
เออ
ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนตื่นมาส่งกำลังใจให้สายสะพายไทยแลนด์ของเราเพราะว่าน้องก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมากทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ มาหวังวงสามไปด้วยกัน
เออ
ใครจะไปรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันอาจจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาก็ได้
เออ
น้ำตาลเคาะหน่อยสิห้า
ขอหน่อยเออขอหน่อย
ห้าไหมหรือสาม
หนูยังไม่ได้ดูแม่เนี่ยหาทัวร์ให้หนูอีกแล้วเนี่ยเขาเตรียมแคปแล้วรู้ปะเนี่ย
มีไหมอ่ะ เราชอบใครเรา
ไปดูคอมเมนต์อ่ะทุกคนแบบอยากเห็นน้ำโพน้ำตาลไง
เพราะว่าพูดทีไรก็
เออดราม่า
โดนทุกที
แต่ก็อยากคนก็อยากยังอยากเห็น
ก็ birthday but with me เกิดแต่กับกูเป็นอะไรเอ่ยหนูอาจจะพูดมั่วๆไปแล้วมันตรงแค่นั้นเลย
เอออ่ะมีใครในดวงใจบ้างอ่ะ
หนูยังไม่ได้ดู
มีใครแบบโดนในดวงใจบ้างสักคนสองคนเลยที่เราเห็น
ไม่คือที่เขาตัดมานะที่หนูเห็นนะก็มีแบบชิลีใช่ป่ะชิลีเปรู
เออ อ่า
เวเนซุเอลา
อ่าสามละไป
โดมินิกัน
อ่าสี่ละ
อะไตแลนเดียอะ
อ่ะคนคอมเมนต์แล้วนะ
กูโดนอีกแล้วกู
อ่ะก็รอดูโอเค
โอเค
feel นี้
มา
อย่าด่าหนูแรงนะ
เนี่ยเราเปลี่ยนไปอะเรามา way safe อะ